คุณพินโยไตรสุริยธรรมานะครับผู้ดำเนินรายการตอบโจทย์ประเทศไทย ที พี บี เอส ในช่วงที่ดังนี่คุณพินโยนี่โอ้โหสัมภาษณ์แต่ละคนนั้นสนุกนะฮะ
ทุกคนรอดู
ครับ
ทุกคนรอดูหลายคนอยากได้เชิญไปออกรายการ
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วมีเรื่องหนึ่งที่คุณพินโยไปจับไปเล่นประเด็นเรื่องเจ้าฮะ
อืม
ด้วยความ กล้าหาญชาญชัยหรือ
ผมอยากจะใช้คำว่าด้วย
พลาดก็ไม่รู้
ด้วยความเชื่อว่าประเทศนี้มันมีอุดมการณ์ของสื่อสาธารณะมีอุดมการณ์หรือว่ามีการปกป้องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นอยู่
คุณคุณพิโยก็เลยคิดว่าพอจับเรื่องนี้เนี่ยถึงเวลาไทย พี บี เอส ก็จะ ดูแล
ครับ
คือ คือคือเรื่องนี้คุณพิญโยเขาเนี่ยไม่ได้ทำแบบซีซัวเลยนะครับ
อ่า
ไม่ใช่อยู่ๆจับมาสัมภาษณ์สดโดยที่ไม่ได้บอกใคร
ใช่
เขารู้อนุมัติกันหมดตั้งแต่ผอ.สถานีกรรมการบริหารกรรมการนโยบาย
ฮะ อืม
ครับ
ทุกคนดูเทปหมด
เป็นเทปเป็นเทปด้วยไม่ใช่สด
เป็นเทปครับไม่ใช่สดครับทุกคนดูเทปหมดก่อนออกอากาศ
อ่า
ใช่ไหมฮะทุกคนดูเทปหมดก่อนออกอากาศแล้วผ่านการพิจารณาทั้งหมดด้วยไม่มีใครค้าน
แล้วก็เชิญฝ่าย
มีมีการเซ็นเซอร์มีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะออกอากาศตรงไหนที่คิดว่าล่อแหลมเซ็นเซอร์หมดแล้ว
ฮะ มีความเป็น
แล้วก็เชิญทุกฝ่ายใช่ไหมฮะ
ทุกฝ่ายฝ่าย
เชิญทุกฝ่ายใช่ไหมเชิญ
ฝ่ายที่พูดถึงบทบาทของสถาบันในแง่ในแง่บวกส่วนใหญ่เนี่ยออกมาลักษณะนั้นนะแต่ว่าที่วิจารณ์สถาบันก็มีอย่างเช่นอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยก็มาในแบบที่วิจารณ์บทบาทของสถาบัน
ซึ่งซึ่งจริงๆอาจารย์สมศักดิ์วิจารณ์ ไม่ใช่วิจารณ์แบบ
เสียหายมาก
อย่างที่คิดว่าไม่ใช่คือไม่ได้เสียหายเลยด้วยซ้ำไป
ฮะ
อาจารย์สมศักดิ์วิจารณ์นี่คืออยากให้อยากให้มีการพัฒ อยากให้มีการพัฒนาอยากให้มีแบบอะไรที่แบบว่า คือไปข้างหน้ามองไปข้างหน้ามองโลกไปข้างหน้าใช่ไหมฮะ
กับเคียง เคียงคู่ไปกับประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้
เออเคียงคู่ไปกับประชาธิปไตยซึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เสียหายเลยไง
อืม
ฮะ
ไม่ได้เสียหายเลยถ้าเสียหายก็ผิดหนึ่งร้อยสิบสองสิครับ
คือ ใช่ถ้าเสียหายมันออกไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่ข้อประเด็นคือว่า
เสียหายผิดหนึ่งร้อยสิบสองสิครับติดคุกสิครับ
มีคุณสุรเกียรติคุณสุรเกียรติเสถียรไทยสเสวรักษ์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล
ครับ
ก็ เทปเนี่ยก็ on air ไป
มี คุณวสิทธิ์กุญชร
อืม
อ่าพลตำรวจวสิษฐ์เดชกุญชรเนี่ย
ก็มีครบทุกฝ่ายนี่ฮะ
มีครบทุกฝ่ายใช่ไหม
จนถึงขั้นมีม็อบไปบุกสถานีแล้วก็ยื่นคำขาดบอกว่า อย่าให้แพร่ภาพเทปมีเทปที่ห้ามั้งหรือเทปที่สี่เนี่ยนะฮะจนสถานีเขาก็หยุดการแพร่ภาพไว้
อืม
นะฮะหลังจากนั้นคุณพิญโยเขาก็ประกาศบอกว่าเฮ้ยงั้นอย่างนี้อยู่ไม่ได้วะนะฮะแต่ว่า
สุดท้ายก็คือ คุณประโยก็ออกแล้วก็อืม
คุณพิญโยออก แต่ว่าผ่านไปสองสามวันวันหนึ่งสองวันเนี่ยสถานีก็เอาเทปนั้นมาออกนะฮะ
อ้าว
อืม
ฮะคือคือในสุดออกครบ แต่ว่าพอสถานีดึงเนี่ยคุณพิญโยเขาก็เลยถอยเลย
คือคือการออกครบเนี่ยก็แสดงว่าเทปนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ
อืม
อ่า
ครับมันไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่นี่มันคือปัญหาที่สั่นสะเทือน มันเหมือนไม่ใช่เรื่องมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องที่สั่นสะเทือน ที พี บี เอส นะ
ขวัดขนาดทีวีไทยทีวีสาธารณะซึ่งมีความเป็นอิสระ
ที่เป็นสื่อสาธารณะ อืมซึ่งควรจะมีความอิสระมีความเป็นกลางและมันผ่านการกลั่นกรองทั้งหมดแล้ว
ฮะ
นะครับ
อืม
มันผ่านการกลั่นกรองอย่างรอบคอบแล้วยังไม่สามารถเสนอได้เนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะคือมัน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 แสดงให้เห็นว่ามันอยู่ในวิกฤตสื่อที่ ที่เป็นปัญหามากขนาดไหนเพราะมันมีเรื่องจากคนในเองด้วยมันไม่ได้เกิดจากม็อบคนนอก
อืมอืม
มันมีเรื่องจากคนในเองด้วยใช่ไหม ผมคิดว่านี่มันเป็นภาพสะท้อนวิกฤตสื่อนะ
อืม
ซึ่งวิกฤตสื่อนี่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีนี้แล้วรุนแรงขึ้นด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะรุนแรงมากด้วย เพราะต่อมาต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงในสมาคมสื่อในองค์กรสื่ออะไรต่างๆซึ่ง
ใช่
ซึ่งซึ่งกลายเป็นว่า ฝ่ายที่เขาแบบ ขนาดเอียงข้างเห็นชัดๆก็ยังก็ยังเข้ามาอยู่ในสมาคมในองค์กร
ใช่ ครับ